สวัสดีพี่น้องครับพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องเจ้าหนังกำแรงนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับธนภัทรมูวี่นะฮะ ว่าเขาใช้หัวฉายกี่ตัวนะครับกี่ตัวนะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมนะครับ ว่ากี่ตัวรุ่นไหนนะฮะนี่นะ ดูนะครับ สามหัวนะฮะ สามเครื่อง ไม่ใช่ธรรมดานะครับของซันโยนะฮะ ของซันโยนะครับผม เป็นของธนภัทรภาพยนตร์นะครับธนวัฒน์ณัฐพัฒน์ธนภัทรมูวี่นะครับผม ใช้สามหัวกันเลยทีเดียวนะครับ สามหัวสามหัวนะ ใช้สามหัวกันเลยนะครับผม ใช้ในจอสิบหกเมตรนะฮะ จอสิบหกเมตร เป็นหนังมาจากร้อยเอ็ดนะครับผม หนังร้อยเอ็ด อ่า เครื่องเครื่องหนึ่งเอ่อกี่ลูเมนความคมชัดกี่ลูเมน
หกพันตัวละหกพันลูเมนครับ
หกพันลูเมน
แต่เขาอาจจะไม่ไม่ร้อยไม่ไม่ร้อยหกพันร้อยเท่าไหร่
อ๋อ ประมาณนั้นครับ เครื่องหนึ่งก็ประมาณ
ตกแล้ว ตามอายุการใช้งานเนาะหกพันตัวละหกพันลูเมนครับ
ครับ หกพันลูเมนต่อเครื่องเนาะอันนี้สามเครื่องก็หกสองสามสิบแปดหมื่นแปดพัน นี่นะครับหัวฉายของโปรเจคเตอร์ของซันโยนะครับผม หกพันลูเมน อ่า เครื่องเครื่องหนึ่งเอ่อกี่ลูเมนความคมชัดกี่ลูเมน หกพันลูเมน
แต่เขาอาจจะไม่ไม่ร้อยไม่ไม่ร้อยหกพันร้อยเท่าไหร่
อ๋อ ประมาณนั้นครับ เครื่องหนึ่งก็ประมาณ
ตกแล้ว ตามอายุการใช้งานเนาะ
ครับ หกพันลูเมนต่อเครื่องเนาะอันนี้สามเครื่องก็หกสองสามสิบแปดหมื่นแปดพัน นี่นะครับหัวฉายของโปรเจคเตอร์ของซันโยนะครับผม หกพันลูเมน ของยี่ห้อซันโยนะครับของยี่ห้อซันโย ใช้สามหัวนะครับสามเครื่องนะครับใช้ คอยดูติดตามคืนนี้นะครับ ว่าจะชัดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวกอดคอยชมนะครับผมคอยชม นี่นะ เป็นของสัญโยสัญโยสามเครื่องเลยนะครับ ใช้จอสิบหกเมตรนะครับคอยดูติดตามนะครับว่าจะชัดแค่ไหนนะครับโปรดติดตามคืนนี้นะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับผม ติดตามด้วยนะครับกับช่อง Winai Sutthi นะครับสวัสดีครับ